สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะ มาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ นะคะใส่เหรียญทีหลังก็ได้นะคะ แบบนี้นี่นะ นะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 70 เซนติเมตรนะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ นะคะ ประหยัดริบบิ้นนะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่1จับมานะ เส้นที่2สวมมาในเส้นที่1 เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2 เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1นะคะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่3ขึ้นมาค่ะ นี่นะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ เอาเส้นที่1ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่3พับเฉียงมานะ เส้นที่4พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะ แล้วก็สอดล็อกเข้าไปในรูนี้ค่ะ นะคะได้แบบนี้นะ เราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมา เส้นที่2ทับเส้นที่1 เส้นที่3ทับเส้นที่2 เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น4เส้นอยู่ด้านบนนะคะ มือช้อนที่ฐานไว้นะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นไว้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เราก็เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1นี้ เส้นถัดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1นะคะ ทะลุรูที่3ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ แล้วก็จะดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ แบบนี้ นะคะ แบบนี้นะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะ พาดข้าม3เส้นไปนะ นี่นะคะ พาดข้าม3เส้นไปนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไป จับพาดข้าม3เส้นนะคะ เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้นะคะ จับพาดมาค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1เนี่ย เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาสอดรูที่1ทะลุรูที่3มานะคะแบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะเราก็จะดึงเข้ามาให้กระชับอีกนิดนึงนะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยใส่เหรียญทีหลังนะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปนะคะนี่นะ สอดลอด3เส้นไปแบบนี้ค่ะ สอดลอดไปทุกเส้นเลยนะคะ นะสอดไปแบบนี้ นี่ค่ะ สอดลอดไปแบบนี้นะคะแล้วก็จะดึงเข้ามานะ ดึงเข้ามาให้กระชับนิดนึงนะนี่นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะพลิกกลับมาด้านนี้นะ เราจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับบิดม้วนมาแบบนี้ค่ะ บิดม้วนมาแบบนี้นะคะแต่เราจะสอดเข้าไปในเส้นของตัวเองนี่นะ นะคะเราก็จะจับไว้นะเราก็จะดึงมานะคะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ จับริบบิ้นมานะบิดม้วนมาแบบนี้ค่ะแล้วก็สอดเข้าไปในหน้าเส้นของตัวเองนี่ แล้วก็ดึงมา นี่ค่ะ มาแบบนี้นะ จับบิดม้วนมาค่ะแล้วก็สอดเข้าไป นะคะ จับมานะบิดม้วนมาแล้วก็สอดเข้าไป นะคะแล้วก็ดึงลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะแล้วก็ดึงลงมานะ นี่ค่ะ เราก็จับดึงลงมาให้สวยงามนะคะแบบนี้นะ นี่นะคะเราได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะเราก็สอดเก็บค่ะ สอดลอดไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ สอดลอดไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ สอดลอดไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยนะคะ ปลายริบบิ้นตรงนี้เราก็ตัดทิ้งเลย นี่ค่ะ นะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ พอเราตัดนะคะต่อมาเราจะทำตรงจุกตรงนี้นะ เราจะเอาริบบิ้นที่เราตัดออกแล้วนี่ค่ะตัดแล้วนี่นะ ริบบิ้นนะคะที่เราตัดปลายริบบิ้นออกนี่นะคะแล้วก็เอาหลอดนะคะที่เราตัดไว้แล้วนะ นี่นะคะเราจะมาตัดริบบิ้นนะ ตัดเฉียงๆแบบนี้เลยนะคะตัดเฉียงๆมาแบบนี้ นี่ค่ะ ตัดเฉียงๆให้เป็นเหมือนใบไม้นี่ค่ะ เฉียงๆมาแบบนี้นะ ตัดเฉียงๆมาค่ะทุกกลีบแล้วนะคะเราก็ตัดให้พอดีนะ ตัดมาแบบนี้ค่ะ เฉียงๆมานี่ค่ะ นะ แล้วก็กะเอานะคะว่า พอดี สวยงามแค่ไหนนะคะ ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะแล้วก็กะตัดแล้วก็ นี่นะแล้วก็ดูเอานะคะว่ามากหรือน้อยนะ นี่ค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะ เราจะเอาสกอตเทปนะคะสกอตเทป มานะ นี่นะคะเราจะเอาด้านนี้นะด้านที่เหนียวนะคะหรือว่าใครจะเอากาวสองหน้าก็ได้นะคะเอาสกอตเทปนะคะมาแบบนี้นะเราก็แปะเข้าไปในสกอตเทปแบบนี้ค่ะ แปะเรียงไปนะคะ แปะเรียงไปในสกอตเทปนะ เรียงไปแบบนี้นะคะ แปะเรียงไปเลยค่ะ นะคะนี่นะหลอดนะคะหลอดนี่นะหลอดเล็กๆนะหลอดยาคูนะคะหรือว่าหลอดนมนะ นี่นะคะมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเราตัดมาประมาณนี้ เราก็เอามาใส่แบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นปลายสกอตเทปนี่นะ บิดม้วนมานะคะใส่แล้วก็ม้วนมาแบบนี้ ม้วนมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ม้วนมานะ แบบนี้นะคะ นี่นะถ้าเพื่อนๆคนพอแค่นี้ก็ได้นะคะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ที่มัน หนากว่านี้นะคะเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะแบบนี้นะอันนี้เราก็จะพอแค่นี้นะตรงนี้เราก็จะ พอนะคะ พอแค่นี้ ใครอยากให้มันเป็นม้วนๆนะคะก็เอา กรรไกรหรือมีดอันนี้นะคะกรีดนะคะกรีดให้มันโค้งๆลงแบบนี้นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะได้แบบนี้นะคะเราก็จะสอดนะคะม้วนลงไปในนี้ ลงไปในนี้นะคะ ดันลงไปนะคะดันลงไปให้สุดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เราก็จะพอดีนะคะนี่นะ ต่อไปนะคะเราจะเอาโบนี้มาติดนะคะเอาโบมาติด เราเอาโบมาติดนะคะเราจะใช้กาวสองหน้า ปืนกาวนะคะนี่นะเราจะใช้ปืนกาวนะเราเสียบไว้แล้วนะคะเราเสียบปลั๊กไว้แล้วนะ เราจะเอามาติดเข้าไปนะคะแปะเข้าไปนี่ค่ะ แปะให้สวยงามแบบนี้แปะเข้าไปแบบนี้เลยนะคะนี่นะ แปะเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ถุงเงินถุงทองของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ยากเลยนะคะแบบนี้นะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะหรือว่าเพื่อนๆมี โบแบบไหนที่จะมามัดก็ได้นะคะเอามาใส่ได้เลยนะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถุงเงินถุงทองของเรานะคะสวยๆง่ายๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ